ราคาคือหลักล้านไปแล้วครับ คนที่อายุ 30 ขึ้นไป
พี่
แล้ว
ไม่ต้องพูดอายุก็ได้พี่
หลัก 50,000 ขึ้นไปอะครับเป็น 5,000 บาทครับใบนี้ก็ราคาคู่หนึ่งอยู่ที่ประมาณ 100,000 บาท
ว้าว
การ์ดคู่ละแสน
สวัสดีครับพวกเรา
Hobby Gang ตอนนี้เราอยู่ที่ร้าน
ดัดการ์ดครับผมใจเลยพิเศษร้านนี้มากเพราะว่าทุกเดือนผมต้องมาซื้อ
ต้องมาเสียตังค์กับร้านนี้เลย
ใช่ร้านนู้นครับ
พี่นัทอยู่ข้างหลังอะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อันนี้พี่นัทครับคือเจ้าของนัดร้านนัดการ์ดที่เรายืนกันอยู่ตรงนี้
ให้พี่เขาแนะนำ
สวัสดีครับผมนัทเป็นเจ้าของร้านนัดการ์ดนะครับก็ขายการ์ดมามากกว่า 20 ปีแล้วครับ
โอ้ เด็กๆเล่นอะไรกันอยู่บ้างพี่
ก็มีเล่นหลายการ์ดครับไม่ว่าจะเป็น Pokemon ยูกิเมจิกหรือพวกแวนการ์ดบัดดี้ไฟครับก็มีหลายการ์ดแต่ที่ร้านจะขายการ์ดหลักๆอยู่ 3 การ์ดคือ Pokemon เมจิกแล้วก็ยูกิครับ
เนี่ยเหตุผลที่ผมมาทุกเดือนเพราะผมส่วนตัวเล่น Pokemon อยู่
คนที่เขาจะเข้ามาเล่นการ์ดเนี่ยเขามุ่งเน้นที่การเล่นหรือว่าสะสมมากกว่ากัน
มันแล้วแต่คนเลยครับหลายๆคนก็เข้ามาเพราะชอบการ์ดความฝันวัยเด็กเขาอะครับตอนเด็กๆเขาเล่นการ์ดโตขึ้นมาเขาก็อยากแบบอยากมาเล่นแหละแต่บางทีเขาอาจจะไม่มีเวลาเขาก็อาจจะมาสะสมแทน
เล่นแต่ละทีมันต้องใช้เวลา
ใช้เวลาสัก 20-30 นาทีคนที่จะเล่นจริงจังมันต้องฝึกซ้อมตลอดนะครับเพราะจะมานั่งแข่งขันกันนะครับล่าสุดก็มี World Championship อะครับก็มีคนไทยได้ไปหลายคนเลยครับ
โอ้คนไทยก็เก่งๆเยอะเหมือนกันนะพี่นะ
ใช่ครับใช่
คือสมัยผมเด็กๆอะนะผมก็ดูยูกิแต่ว่าตอนเนี้ยด้วยเวลามันก็เนิ่นนานแล้วยังมีคนนิยมอยู่เหรอครับพี่
ยูกิจริงๆก็มีคนเล่นอยู่ครับคนเล่นถือว่าไม่ได้เยอะแต่ว่านักสะสมเยอะมากคนที่อายุ 30 ขึ้นไป
พี่
แล้ว
ไม่ต้องพูดอายุก็ได้พี่
วัยเด็กอะครับเคยผ่านการ์ตูนยูกิมาหมดแล้วก็อินกับมันนะครับพอโตขึ้นมาก็คือมีกำลังซื้อเขาก็หันมาซื้อสะสมกันเยอะเหมือนกัน
เคยเห็นมีมันนึงไหมในเน็ตอะที่เขาไปปกติคนไปอียิปต์ใช่ปะต้องไปดูสฟิงค์ไปดูนี่นี่นี่พกสามเทพไปขึ้นรูปให้ดูก็ได้
การ์ดสะสมกับการ์ดเล่นเนี่ยคือลักษณะของการ์ดมันจะต่างกันหรือเปล่า
Trading Card Game สามารถสะสมก็ได้เล่นก็ได้ส่วนถ้าเกิดการสะสมอย่างเดียวอ่ะมันก็มีนะพวกการสะสมอย่างเดียวมันจะเป็นพวกแนวแบบพวก sport card ครับ sport card จะเล่นไม่ได้จะเป็นแนว collectible เป็นหลักนะครับ
การ์ดแต่ละใบเราจะดูมูลค่าของมันได้ยังไงครับว่า
ดูจากความหายากครับยิ่งน้อยยิ่งหายากครับ
ที่การ์ดอะพี่มันจะมี serial บอก
อย่างที่ร้านผมก็มีบางใบที่แบบราคาหลักแสนก็มียิ่งเก่าก็ยิ่งแพง
การ์ดพวกนี้เขาไม่มีการทำ restock
ปกติมันอาจจะมีครับแต่ว่าเวลารีมารหัสการ์ดมันจะไม่เหมือนเดิมดังนั้นนักสะสมตัวยงอะครับเขา
น้อยดีกว่าพี่
มันจะอย่าง
จะ
เขาจะซีเรียสตรงนั้นมาก
หนึ่ง
ซีเรียสตรงนั้นนะครับ
มันจะมีการ์ด Pokemon ตัวหนึ่งคือลิซาดอนลิซาดอนคือร่าง3ตัวธาตุไฟถ้าพี่นึกออกนะที่เป็นมังกรอ่ะปัจจุบันนี้เท่าไหร่แล้วพี่นัท
ถ้าเกิดเป็น Lizardon First Edition ของภาษาอังกฤษนะครับราคาคือหลักล้านไปแล้วครับ
ตอนนั้นเด็กๆผมก็ซื้อของแท้มาเลยแล้วแม่ผมเนี่ยยกให้ชาวบ้านเขาไงเมื่อเราไม่เล่น
ครับ
ผมอยากรู้ว่าปัจจุบันเนี้ย Blue Eye White Dragon มันไปเท่าไหร่แล้วครับ
Blue Eye จริงๆมันก็มีหลายรุ่นนะครับคือหน้ามันอาจจะเหมือนกันแต่รหัสการ์ดมันต่างกันนะครับต้องดูที่รุ่นด้วยแต่ถ้าเกิดเป็นรุ่นแรกถ้าใบนั้นนะครับสภาพดีๆคือหลักหมื่น up อะครับ แล้วตอนนี้ตลาดสะสมมันเป็นที่นิยมมากครับคนก็เลยส่งการ์ดอะครับไปตีเกรดด้วยการตีเกรดก็คือการส่งการ์ดของเราอะครับไปให้บริษัทอะครับไปตรวจสอบว่าการ์ดของเราอะสภาพเป็นยังไงครับ
เป็นไง
มันจะสามารถตรวจของแท้ได้ center ตรงไหมสภาพดีไหมเรื่องสภาพการ์ดสำคัญครับเพราะว่านักสะสมปกติจะไม่อยากสะสมการ์ดที่มีตำหนิ
ตำหนิส่วนคนเล่นที่เล่นการ์ดเนี่ยเป็นอยู่ในช่วงอายุประมาณไหนกัน
อ้างอิงร้านผมนะครับก็มีตั้งแต่7 ขวบเป็นต้นไปครับ
7 ขวบก็เริ่มเล่นการ์ดกันแล้ว
มันจะมีวัฒนธรรมหนึ่งที่เด็กทุกคนนะผมเคยเห็นนะคือด้วยความที่ผมดูการ์ตูนผมก็จะพยายามเลียนแบบเล่นตามในการ์ตูนใช่ไหมแต่ผมเห็นเพื่อนๆผมเล่นไงรู้ไหมที่โรงเรียน
ครับ
เตาะการ์ดใช่ไหม
เอามาอย่างงี้เคลียร์
ระหว่าง7 ถึง 10 ขวบที่เล่นไม่เป็นน่ะนิยมเอาการ์ด Pokemon นะครับไปวัดค่าพลังกันเฉยๆครับ
อ๋อปกติเขาก็ไม่ได้เล่นกันอย่างนั้นใช่ไหมครับ
ใช่ไหม ไม่ได้เล่นกันอย่างนั้นแต่ส่วนมากเด็กพวกนี้จะเป็นสายสะสมเป็นหลักนะครับก็คือจะเอาไป
ไม่ได้เล่นอย่างนั้นพี่
trade กันในโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดเป็นสายนั้นอ่ะก็อยากให้น้องๆระวังนิดนึงเพราะว่าของปลอมมันเยอะมากครับไม่ว่าจะเป็น Pokemon ยูกิเยอะมากครับมาดูที่ยูกิ ถ้าเป็นร้านผมที่แนะนำให้สะสมคือจะเป็นการ์ดจาก 20 Secret Rare ครับระดับนี้ครับพวกการ์ดระดับ 20 Secret Rare ดูง่ายๆตรงที่ว่าตัวอักษรมันเป็นสีแดงครับตรงตัวการ์ดมันจะเคลือบๆแบบนี้ครับ
พวกนี้จะมี serial number แบบติดอยู่ข้างหลังไหมครับว่าเป็นใบที่เท่าไหร่อะไรเงี้ยครับ
ไม่มีครับแต่ว่าเรารู้กันเองจากตั้งแต่ตอนมันผลิตมาครับว่าเขาบอกว่าผลิตมาแค่
เท่านี้เท่านี้เท่านี้
เท่านี้เท่านั้นใช่อย่างอันนี้น่าจะมี 9,500 ใบในโลกนะครับก็ราคาคู่หนึ่งอยู่ที่ประมาณ 100,000 บาท
ว้าว
สองใบเนี้ยมันจะพิเศษตรงที่ว่ามันเป็นรางวัลจากการแข่งครับในอดีตครับตอนที่มันออกมาแรกๆมันเคยราคาคู่ละ 20,000 บาทมาก่อนแต่ว่าตอนนี้ราคามันก็ขึ้นมาเรื่อยๆครับ
ตามกาลเวลานะครับ
ใช่ครับฝากถึงผู้ปกครองนะครับว่าสิ่งที่น้องๆชอบมีราคานะครับ
ใช่ หลายๆท่านที่แบบ
โดยครูยึด
โดนครูยึดไปอาจจะมีราคาตอนนี้ก็ได้อย่างพวกนี้ก็มีหลักแค่แบบไม่กี่พันใบในโลกราคามันก็หลัก 50,000 ขึ้นไปอะครับแล้วอย่างใบนี้ก็ราคาสูงนิดนึงเพราะว่ามันออกยากครับราคาประมาณ
อยู่นะ
15,000 บาทครับใบนี้
ใบเดียวใช่ไหมครับ
ต่อใบนะจ๊ะ
ใช่ครับครับอย่าง Pokemon ก็มีอยู่ด้านนี้ก็มีเหมือนกันเมื่อกี้ที่พูดถึงเรื่องการเกรดการ์ดนะครับเดี๋ยวหยิบมาให้ดูก็ได้ครับตอนนี้บริษัทเกรดที่ได้รับการรับรองที่ต่างประเทศก็จะเป็น
นี่ เนี่ยพี่
Beckett GSA คือ2ยี่ห้อนี้จะได้รับการยอมรับทั่วโลกอยู่แล้วว่าแบบเป็นบริษัทที่ทุกคนให้ความเชื่อมั่น
ใช่แล้วก็ไว้ใจ
คนเล่นการ์ดก็จะรู้จักกันดีบริษัทในไทยก็มีเหมือนกันเพียงแต่ว่าพวกนี้มันจะ worldwide กว่า
พวกการ์ดนักฟุตบอลที่เขาไปส่งเขาส่งไปที่เดียวกันเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ sport card ทุกอย่างก็คือจะใช้พวกนี้ครับ
ทุกแบบ เขารับอ๋
Overall overall
ใช่
อ
ใช่อย่างก่อนหน้านี้ที่ได้ข่าวลิซาดอน14
ใช่ใช่
ล้านเคยได้ยินใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
14 ล้านมูลค่าเท่าบ้านเลย
ซื้อบ้านได้อะ
ใบนั้นมันมีใบเดียวในโลกจริงๆอ่ะการ์ดใบนั้นมันมีเยอะกว่า1ใบแหละแต่ว่าการ์ดใบนั้นที่เกรดให้ได้10อะครับมันมีใบเดียวใช่ครับ
ไอ้ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตอนนี้คือลิซาดอนแบบเป็น shiny ด้วยนะ shiny คือสีต่างจากธรรมชาติเขา
ครับ ที่ต่างประเทศเขาก็นิยมแบบว่าซื้อการ์ด Pokemon นะครับเป็นการลงทุนเลยอย่างบล็อกอะครับจริงๆมันก็มีการราคาขึ้นเป็นปกติของมันนะอย่างเช่นบล็อกเนี้ยครับอันนี้คือ Neo Discovery ครับออกมาเมื่อประมาณ20 ปีที่แล้วครับตอนนี้อยู่ที่ 390,000 ครับ แต่ในไทยตอนนี้ที่เขานิยมเล่นก็จะเป็นการ์ด Pokemon ภาษาไทยครับคุณภาพเดียวกับที่ประเทศญี่ปุ่นเลยเพราะว่ามัน made in Japan ครับเขาผลิตที่ญี่ปุ่นแล้วส่งมาที่ไทยดังนั้นคุณภาพเขาอะได้มาตรฐานเหมือนญี่ปุ่นแน่นอนส่วนราคาก็ถูกกว่าญี่ปุ่นด้วยซ้ำครับในแง่การเล่นหรือเก็งกำไรการ์ดไทยก็ค่อนข้างเป็นที่นิยมกว่าราคาเริ่มต้นของการ์ด Pokemon ไทยมันอยู่ที่49 บาทครับเป็นต้นไปบางทีเขาเปิด49 บาทเขาอาจจะได้กำไรก็ได้
การ์ดเวอร์ชันไหนราคาสูงสุดครับ
ภาษาอังกฤษอ่ะมันมีโอกาสสูงสุดถ้าอ้างอิงจากประวัติศาสตร์ของมันนะครับภาษาญี่ปุ่นก็เริ
เริ่มมาแล้วใช่ไห่มครับ
มมาแล้วเหมือนกันส่วนภาษาไทยคนไทยก็ให้ความนิยมมากขึ้นเรื่อยๆครับ
ปัจจุบันนี้ยังมีคนที่แบบจัด deck ให้เขาหน่อยอะไรอย่างนี้ยังมีไหมครับ
มี
อ๋อ
อยู่ครับก็คือยังมีเด็กเล่นใหม่เรื่อยๆแบบที่แวะมาถามว่าอยากเล่นการ์ดนี้จัด
มีเรื่อย
deck ให้ได้ไหมอะไรเงี้ยชอบตัวละครนี้จัดให้ได้ไหม
ๆการเล่น Card Game จะมี2แบบพี่คือแบบเป็น deck เลยเป็นทับกับตัวหนึ่งที่เราชอบเลยแล้วก็หาตัวมา support เขาคือถ้าเทียบกันในการ์ดอะพี่มันจะคนละเรื่องกับเกมเลยเกมตัวนี้เก่งในการ์ดไม่เก่งก็มี
ถ้าอยากจัด deck ตามบาคุระเนี่ยผมต้องใช้เงินเท่าไหร่ในปัจจุบันครับ
บาคุณละขั้นต่ำก็ควรจะงบ 3,000 บาทขึ้นไปอะครับ
คิดว่าจบได้ประมาณเท่าไหร่ครับถ้าบาคุระ
น่าจะไม่เกิน 5,000 น่าจะอยู่นะครับ
จริงๆไม่เคยเล่นการ์ดแบบนี้มาก่อนเลยแต่ว่าช่วงเด็กๆเนาะเราก็ไปดูการ์ดตามหน้าโรงเรียนมันไม่ใช่ของแท้แต่ว่าพอเรามาเห็นของแท้เนี่ยคือเราเห็นเลยว่ามันต่างกันมากขนาดไหนใช่
texture ในการพิมพ์นะ
รู้สึกอยากเก็บขึ้นมาจริงๆเลย
เนี่ย Pokemon crossover กับมาริโอเท่าไหร่ครับพี่นัท
คู่ละประมาณ 60,000 ครับ
60,000
อันนี้มันคือเป็น accessory ก็คือจะเป็นพวกอุปกรณ์เสริมอะครับ
ใส่สำหรับใส่การ์ดใช่ไหมครับ
ใช่ครับอันนี้คือเคสใส่การ์ดเขาเรียกว่า magnetic card case ครับอันนี้จะเป็นของยี่ห้อ
อ๋อ
Ultimate Guard ครับจะเป็นที่นิยมสูงสุดและคุณภาพดีสุดตอนนี้ครับ
แต่ผมเห็นมันไซส์แต่ละแสดงว่าซีรีส์การ์ดแต่ละอันก็ไซส์ขนาดการ์ดมันจะไม่เหมือนกันใช่ไหมครับ
ใช่พี่แต่ละอันการไม่เท่ากันครับ
ครับอย่างยูกิครับมันจะเป็น Japanese size ครับมันจะเล็กกว่าพวก Pokemon จะเป็นพวก
อ๋อ
standard size ส่วนไอตรงเนี้ยครับมันจะมีความหนาที่ไม่เท่ากันอย่าง 35 PT ครับมันจะเหมาะสำหรับการเอาไปใส่ Card Game ครับถ้าพวก 75 PT ครับ130 PT พวกนี้จะเป็นเหมาะสำหรับพวก sport card นะครับ
พวกเราก็ได้ความรู้เปิดโลกส่วนตัวผมไม่มีความรู้เลยไม่เคยรู้เลยคือ
ใช่ แล้วไม่เคยเก็บแบบนี้มาก่อนด้วย
ใช่การ์ดคู่ละแสน
เหมือนผมโดนพวกคุณพามาป้ายยาวันนี้
<laughs> คนเล่นกันเยอะมากช่วงนี้แบบเหมือนเป็นกระแสด้วยใช่ไหมพี่นัท
ใช่
ใช่ครับ ช่วงนี้ Card Game ก็ค่อนข้างเป็นกระแสครับ ไม่ว่าจะเป็นสายสะสมหรือนักเล่นก็ค่อนข้างเยอะครับ
ใช่ ซึ่งพอมันได้รู้จริงๆแบบโหมันอย่างนี้เลยเหรอมัน
มันมี detail ยิบย่อยอะ
ใช่
ใช่
ไม่ใช่แค่เรื่องเล่นอย่างเดียวนะเรารู้สึกว่าพอมันเป็นเรื่องของ collectible เนี่ยมันลึกซึ้งมากอ่ะ
แต่จริงๆแทบจะต้องเป็นแฟนหนังแฟนการ์ตูนของเขาเลยนะถึงจะรู้เรื่อง
ใช่เราต้องรู้เรื่องด้วยจริงๆอ่ะต้องรู้เรื่องอะไรเงี้ย
อืม
นัดการ์ดอยู่ที่เมกาพลาซ่าสะพานเหล็กชั้น 5 นะครับ อยู่ห้อง A513 นะครับ ถ้าเกิดสะดวกก็แวะมาได้สำหรับคนที่ต้องการแบบจะให้สอนเล่นก็แจ้งได้นะครับ ที่ร้านมีทีมงานสอนเล่นให้ หรือสำหรับคนที่ไม่สะดวกก็สามารถมาซื้อช่องทาง Shopee หรือ Lazada ได้ครับ ยังไงก็ฝากติดตามร้านนัดการ์ดด้วยนะครับ
ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหน ไม่ว่าคุณจะเป็นใคร คุณคือแก๊งเดียวกับเรา เพราะเราคือ
Hobby Gang
Hobby Gang
บ๊ายบาย
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณคร
ขอบคุณพี่นัทครับ
ับขอบคุณพี่นัทนะครับขอบคุณครับ